เราจะให้จิตมีพลังเราก็อย่าทำให้เปลืองพลัง เปลืองพลังเช่นนั่งบังคับจิตตัวเองตลอดเวลา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเค้นจะให้มันสงบ ตรงที่เราบังคับจิตนั้นเราใช้พลังงานของจิตไปแล้ว แล้วเมื่อไหร่มันจะสงบเมื่อไหร่มันจะมีพลัง ถ้าต้องการให้จิตสงบต้องการให้จิตมีพลัง ต้องใช้พลังงานของจิตให้น้อยที่สุด จิตที่ใช้พลังงานน้อยก็คือจิตที่ทำหน้าที่ซื่อๆในการเห็นสภาวะในการรู้สภาวะ ถ้าจิตเข้าไปปรุงแต่งอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยจิตใช้พลังงานแล้ว เมื่อเวลาอยากให้จิตมีแรงอยากให้จิตสงบนะ อยู่กับอารมณ์ที่มีความสุข ไม่เค้นไม่บังคับจิตเค้นจิตบังคับจิตก็คือใช้พลังงาน เราอยู่กับอารมณ์ที่มีความสุขไปแล้วจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านไม่ว่ามันถ้าว่ามันนะใช้พลังงาน ถ้าพยายามน้อมจิตให้สงบไอ้นี่ก็ใช้พลังงาน นะ ถ้ารู้อย่างเดียวไม่ใช้พลังงาน รู้อยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราไปสบายๆรู้ไปเรื่อยๆจิตไม่ดิ้นรนปรุงแต่ง จิตก็จะเริ่มสงบลงมาแล้วก็มีแรง ทำไปเรื่อยๆจิตจะมีพลังนะ พอจิตมีพลังแล้วก็อย่าเอาพลังไปใช้พร่ำเพรื่อใช้ส่งเดช เที่ยวไปดูจิตคนอื่นอะไรเนี้ยเสียเวลา ใช้พลังงาน รู้อดีตรู้อนาคตระลึกชาตินี่ใช้พลังงานทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาพลังของจิตไปใช้สิ้นเปลืองโดยไม่มีประโยชน์ พลังงานของจิตมีจำกัด พัฒนาขึ้นมายาก เราต้องเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด